สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอย สูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลานเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลานะคะ เป็นเวลาตี 3 ตี 4 แล้วมั้งนะคะ กว่าจะมาเนาะแนวทางนะคะ ก็พอดีแอดยังไม่นอนเลยนะคะ ลุ้นดาวปกอยู่นะคะ ว้าย เฮงกันอีกแล้วนะคะ เลขธูปก็แตกอีกแล้วนะคะ ทุกคน กลับหัวกลับ 69 เนาะ สายสอยดาวได้ไหมเนาะ สายสอยดาวอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ปังทั้งอาทิตย์เลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะกับสายสอยดาวนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับแนวทางนะคะ ที่ปังๆเด้อค่ะ อ้าว มาดูกันนะคะ แนวทางสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ พินิจพิจารณาเอาเลยนะคะ ถ้าตามสูตรมันจะมี 9 คู่ 9 ชุดก็คือตรงนี้นะคะ ทุกคน ถ้าตามสูตรที่เหลือก็ตามใจฉันนะคะ แอดก็จับตัวนี้บ้าง จับตัวนั้นบ้างนะคะ แล้วแต่นะคะ ทุกคน แล้วแต่สิจับไป แต่ว่านะคะ นอยแยก หูย นอยแยกไปไม่ได้เลยนะคะ แอดหลุดหมดเลยนะคะ ไม่เข้าเลยนะคะ นอยแยกนะคะ สำหรับสูตรของแอดนะคะ ทุกคน ว้าย ตายค่ะ ดับอนาถเลยนะคะ เอา มีใครได้ไปสอยดาวบ้างเนาะ มีใครได้ไปสายสอยดาวบ้างคะทุกคน อ่ะ มาลุ้นกันนะคะทุกคน นี่เนาะ เข้าไปที่ 30 นะ โอ้ย สวยงามพระราม 8 โอ้โห โหดมากเลยนะคะ 94 นะคะ 94 นี่รู้สึกว่าจะออกนะคะ 94 นี่สองนอยนะคะ 30 สองนอยบ่ 153 นะคะ 70 นะคะ ป๊าด นี่นะ โอ้ เจ้าแม่ปังเด้อค่ะ เจ้าแม่ก็แตกบ่บรรยะบรรยังเลยนะคะ เจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ ทุกคน เจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ สำหรับสูตรหลานนะคะ ทุกคน แอดก็รอนะคะ รอ ปกติจะแบบว่าแอดจะลงแบบเป็นรอบไอ้นี่นะคะ แต่ว่าเรามีรัฐบาลไทยที่จะต้องลงนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงให้เรื่อยๆนะคะ ท่านที่สอบถามล่างมานะคะ แอดสรุปไปเลยเด้ล่าง เดี๋ยวแอดอัดคลิปให้ใหม่นะคะ สำหรับ FC ที่ยังไม่เห็นแนวทางล่างของเรานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ แอดมินช่องนี้ขยันนะคะ เตรียมรับแนวทางรัฐบาลไทยเลยนะคะ ไผมักก็ค่อยจัดค่อยตามเนาะจ้ะเนาะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ สูตรของแอดนะคะ ก็เข้าตามนี้เลยนะคะ แอดเจาะเข้านะคะ 24 กาชาดนะคะ 24 กาชาด 03 พิเศษนะคะ 03 นี่พิเศษนะคะ แต่ว่าอันนี้ถ้าเราเอา 9 มาใส่มันก็จะได้ 249 เอ้ย ก็จะได้ 924 เนาะ จะได้โต๊ดกันไปนะคะ จะได้โต๊ดไป อันนี้ก็ถ้าเอา 9 มาใส่ เอา 9 มาใส่นะคะ เอา 9 มาใส่เนาะหลักร้อยนะคะ มันก็จะได้ 1มันก็จะได้ 914 ก็ได้คู่โต๊ดอีกนะคะ ถ้าสำหรับ3หน่วยนี้นะคะ เอาแบบว่าตัวเจาะแค่ 9 ชุดนะคะ ตัวเจาะแค่ 9 ชุด FC ก็จะได้โต๊ดกันไปนะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ นี่ตามนี้เลยนะคะ ทุกคน 542 นี่แตกกาชาดนะคะ 542 นี่ไปแตกกาชาดตารางนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อปังกันต่อเลยนะคะ สูตรของแอดนะคะ นี่นะคะ ทุกคนสูตรของแอด แล้วเอาสูตรของหลาน สูตรของหลานวางไว้ก่อนนะคะ จะได้ต่อเลยนะคะ สูตรของหลานเนาะ เจ้าแม่จึงนะคะ นี่เจ้าแม่โอ้เกือบแตก3ตัวนะคะ เจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะอ้าวมาดูกันนะคะ แนวทางเนาะเด่นนะคะแอดเด่นวันเสาร์นี่รู้สึกว่าจะเป็นวันพระนะคะ ระวังเบิ้ลระวังหามเด้อค่ะ 901 นะคะ 96 95 94 นะคะ 06 05 04 นะคะ 16 15 14 นะคะ 9 กับ 6 ปัญหาโลกแตกนะคะแอดเอา 24 ขึ้นเป็นเม็ดเดียวนะคะ กันนะคะ 01 นะคะ 45 92 นะคะ 93 แล้วกลับหัว 69 นะคะกลับหัว 69 เลยนะคะ 9615 นะคะ 043 นะคะ 9615 043 901 906 951 956 นะคะ 401 406 451 456 นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปก็จุดได้นะคะ ก็มีแต่คนเห็น 756 นะคะ 756 นะคะ ที่บ้านก็ดูกันก็ 756 เนาะก็กลับหัวนะคะ 756 759 ก็แปลงนะคะ นี่ก็พากันแปลงเนาะแต่ว่าแอดเห็น 766 อยู่คนเดียวนะคะ ทั้งบ้าน และขนาด FC นะคะ FC ยังเห็นนะคะ FC ยังเห็น756 นะคะ FC ก็เห็น 756 ก็ มันก็75มันก็ แต่แอดกับปักใจ6ไหมแอดก็ยังเป็น6อยู่นะคะ ทุกคนแอดก็เลยดวงไผดวงมันอีหลีเนาะจ้ะเนาะนั่นแหละค่ะ ก็ เขาก็เห็นกัน756หมดนะคะข่อยก็เห็นจะ766ข่อยเบิ่งยังยามใดข่อยก็เห็น766 เนี่ยไปดูรอบไปดูอีกก็766ค่ะทุกคน โปรดอย่าถามแอดนะคะแอดไปเบิ่งอีกก็ยัง766อยู่ แต่ว่า6กับ9นะคะ ปัญหาโลกแตกนะคะ ก็ยังมีก็เนี่ยพอ FC บอกว่าเห็น756ใช่ไหมคะแอดก็เลย <laughs> ให้ที่บ้านมาดูมาถาม เขาเห็นเป็น756หมดเออว่ะมีแต่ข่อยผู้เดียวเนี่ยบ่เห็น766ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะเขาถึงว่าดวงใครดวงมันเนาะทุกคนเนาะทุกเนี่ยแอดไปมองดูในโทรศัพท์ข่อยก็ยังเห็น766 FC ว่าโอ้ย เออ ตา ก็ยังว่าดวงเนาะคนเนาะ เอามาดูนะคะ หน่วยกิตนะคะทุกคน เอา 32 นะคะ พิเศษนะคะ 24 นะคะ ปกติ 59 VIP นะคะ 78 กาชาด 27 นะคะ สามัคคี 14 นะคะ พัฒนา 64 หลักร้อยนะคะ 2 3 4 นะคะ ทุกคน ตามนี้นะคะ ถ้าชอบค่อยจัดเด้อ แอดก็ชอบแปลงนะคะ ชอบแปลง 1 เป็น ชอบแปลง 1 นะคะ ชอบแปลง 1 เป็น 7 ชอบแปลง 7 เป็น 1 ชอบแปลง 1 เป็น 0 นะคะ อันนี้เราก็กลับหัวเอา 6 กับ 9 นะคะ เป็นเลขที่เปลืองงบนะคะ เป็นเลขที่เปลืองงบมากนะคะ ไป 6 ไปไม่ไป 9 มันไม่ได้ค่ะ ทุกคน บางทีมันจะเสียโอกาสนะคะ ได้น้อยแต่ก็ดีกว่าเราไม่ได้นะคะ ทุกคน ได้น้อยดีกว่าบ่ได้เนาะ ดีกว่าเสียค่ะ ใจมันรักนะคะ ในเมื่อใจมันรักมันก็ต้องดักหมดละค่ะ เหลือน้อยไหม แอดเหลือน้อยค่ะ เหลือน้อยเกือบไม่เหลือนะคะ กะถือคตินะคะ <laughs> กำขี้ดีกว่ากำตดค่ะ คติประจำใจแอด เอาฮานอย เอาฮานอย ว่าซั่น <laughs> ฮานอยนะคะ สูตรของหลานนะคะ ฮานอยสูตรของหลานนะคะ 0 เม็ดเดียวเข้าอะไรบ้างนะคะ เข้าพิเศษ เข้า VIP เข้าพัฒนานะคะ จึ้งมากๆเลยนะคะ เจาะแตกนะคะ 0330 เนาะ มาตัวกลับนะคะ พิเศษนะคะ 9449 นะคะ มา 2 หน่วยนะคะ บันเทิงแล้วนะคะ 492 นะคะ 492 นี่เนาะ แตก 3 ตัวนะคะ เกือบ 3 ตัวแตกอีกนะคะ นี่ โอ้ย 470 มันออก 570 นะคะ ทุกคนเนาะ อ่ะ ก็ได้กันไปนะคะ ตัวเด่นก็จึ้งนะคะ ก็ขอให้ปังอีกนะคะ ขอให้ปังอีก ขอให้มาอีกนะคะ ทุกคน เริ่มเดินแล้ว 94 นี่นะคะ สามัคคี เออ เอ้า อ๋อ 94 สามัคคีนะคะ เอ้า ข่อยไปเอา 03 มาแต่ไส อันสามัคคี โอ้ย มันออก 94 บ่ เออ ซ่างมันเถาะค่ะ ซ่างมันเถาะ <laughs> ซ่างมันเถาะค่ะ ขออภัยเด้อ เอา นี่ตามนี้นะคะ เออ มันน่าจะ 94 แอดก็ว่าอยู่ 94 เหมือนมันออก 3 ครั้งนะคะ 94 นะคะ มันออกปกติ ออกสามัคคี ออกพิเศษนะคะ ทุกคนนะคะ 03 พิเศษเนาะ ที่นางเจาะเข้านะคะ นี่เจาะเข้านะคะ 3 ตัวแตกนะคะ ก็จึ้งมากๆเลยนะคะ หน่วยกิตก็ 787 นะคะ ตัวเด่นเข้าหมด 70 นะคะ วันนี้ เออ ถ้าไป 47 บ่ ถ้าไป 47 นี่จะได้ทุกหน่วยนะคะ ถ้าไป 47 ถ้าไป 0 นี่จะได้พิเศษนะคะ แล้วก็ VIP นะคะ แล้วก็พัฒนานะคะ แต่ถ้าไป 47 นี่ก็จะได้เกือบทุกหน่วยเลยนะคะ โอ้ 47 นี่ได้ 7 หน่วยเลยค่ะ ถ้าใครรูด 47 นะคะ เอามาดูกันนะคะ ของวันเสาร์ที่ 9 นะคะ วันเสาร์ที่ 9 ก็ให้นางไอ้นี่นะคะ ทุกคนนะคะ ช่องของแอดนะคะ เจ้าแม่ค่ะ เจ้าแม่นะคะ เลขอะชอบตามตูดเจ้าแม่นะคะ ทุกคน โห ลาวพัฒนานะคะ 530 งวดวันพุธมาออกวันศุกร์ น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ อ้าว สู้กันต่อนะคะ ทุกคน ช่องของแอดนี่หลากหลายแนวทางนะคะ แต่แอดก็อยากให้ FC ปังๆทุกท่านเลยนะคะ ที่ไปนะคะ บาท 2 บาทเนาะ เราก็ไปกันอย่างนี้แหละค่ะ ไปกันอย่างมีสตินะคะ ค่อยๆไปนะคะ เพราะว่าแอดก็เก่งแต่ทฤษฎีนะ ลงสนามตายค่ะ ลงสนามตายนะคะ อ่ะ มาดูฮานอยนะคะ สูตรล้านค่ะ ฮานอยสูตรล้าน ซึ่งเป็นวันพระเนาะ วันที่ 9 โอ้ สวยจังเลยค่ะ วันที่ 9 นะคะ วันที่ 9 เป็นวันพระนะคะ ทุกคน 0 นะคะ ให้ไปที่ 0 เม็ดเดียวยังอยู่ที่ตัวเดิมนะคะ ทุกคน 470 นะคะ นางอยู่ที่ตัวเดิม พอตัวเดิมก็ตัวเดิม ตัวเดิมจริงๆ ค่ะ ทีนี้คราวนี้ 70 40 47 แล้วก็ 30 นะคะ 470 406 479 แล้วก็ 036 นะคะ ตัววินนะคะ ตัวเดิมเลย 4703692 นะคะ 06069 09 นะคะ 409 นะคะ 73 นะคะ 739 76 นะคะ 763 นะคะ แอดเขียนผิดอีกแล้วนะคะ ชอบเขียน 736 นะคะ ทุกคน โอ้ ไม่ใช่มันจะออกแล้วบอกค่ะ มันผิดหลายวันแล้วนะคะ 2-3 วันเนี่ยเขียนผิดแต่ช่วงแถวแถวเลข เขียนผิดแต่แถวเลขบ้านเจ้าของเลยค่ะ เอานี่นะคะ 76 796 นะคะ 43 430 46 467 นะคะ 49 492 นะคะทุกคนตามนี้เลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ก็สวัสดีวันหยุดนะคะ เตรียมรับแนวทางข้อมูลฉ่ำๆเลยนะคะ รัฐบาลไทยแอดก็จะลงกระดำ Summer Sale ให้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ เราจะเดี๋ยวชุดสรุปล่างที่ FC ถามหานะคะ เดี๋ยวลงให้อีกรอบนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เราจะสรุปบนแล้วนะคะ สรุปบนเนาะ อ่ะ เสาร์อาทิตย์เตรียมรับข้อมูลนะคะ เตรียมแคปค่ะ ข้อมูลเก่าก็ลบออกค่ะ ลบออกค่ะ เตรียมรับเงินอันมื้อใหม่วันจันทร์พุ้น สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า